มาค่ะทุกคนวันนี้จะมาทำเมนูน้ำยาขนมจีนนะคะ ฉลองเตาใหม่ เตาแก๊สใหม่ค่ะ ตั้งใหม่ใหม่ทั้งชุดเลย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องก่อไฟนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแย่งเตาแก๊สกับ creator คุณยายเนาะ บ้านนี้มี creator สองคนต้องแย่งกัน โอเค เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันนี้จะตั้งน้ำก่อนนะคะ เพื่อต้มปลาดุก วันนี้ใช้เป็นปลาดุกนะคะ ต้มปลาดุกใส่น้ำปลาร้า เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องสมุนไพรให้หอมๆลงไปก่อนนะคะ ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็กระชาย ใส่ลงไปเลย รอให้น้ำเดือดนะคะ ค่อยมาใส่ปลาดุกอีกทีนึง น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่ปลาดุกลงไปได้เลย ใช้ปลาดุกสองตัวจ้าวันนี้ อืม ปลาแดกของแท้ ใส่ปลาร้าลงไปทั้งตัวทั้งน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามากรองออกอีกทีนึง ปลาดุกเปื่อยแล้วเราก็จะเอาไปแกะใส่พริกแกงของเรา โอเค ใส่ไปเท่านี้ก่อน ตอนนี้ปลาดุกสุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะตักแล้วก็เอาไปแกะเอาแต่เนื้อเนาะ นี่ ว้าว ถือดีๆนะครับ สองตัววันนี้ เอาแบบเนื้อฟูๆกันไปเลย ว้าว ชึบ โอเค เดี๋ยวเอาไปพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวไปแกะปลาดุกกัน
พอปลาดุกเริ่มเย็นนะคะ เราก็จะมาแกะเอาก้างออกค่ะ บางคนก็เอาหนังออกด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับปุ้ยทำกินเอง ก็ติดหนังนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ นั่งแกะไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้มีตังมานั่งเฝ้าด้วยนะคะ น้ำลายยืดไปแล้วจ้าทุกคน
เรียบร้อย
ขั้นตอนต่อไปนะคะ โขลกกระชายค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ส่วนกระชายปุ้ยจะใส่เยอะหน่อยนะ เพราะว่าชอบกินแล้วก็ทำให้มีกลิ่นหอมด้วยค่ะเมื่อโขลกกระชายเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราจะใส่พริกแกงลงไปจ้า ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าปุ้ยว่าเวลาเอาหอมกระเทียมกระชายไปต้มแล้วมาโขลกอ่ะ มันลื่นอ่ะ แป๊ดไปแป๊ดมาอะไรอย่างเงี้ย จะตำยากนะคะ ปุ้ยก็เลยใช้เป็นพริกแกงสำเร็จรูปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นใส่ปลาดุกนะคะ เนื้อปลาดุกที่เราแกะไว้ลงไป โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ให้เนื้อปลาดุกฟูขึ้นมาเลยนะคะ นี่โขลกไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะตอนนี้เนื้อปลาดุกของเราก็ละเอียดฟูดีแล้วนะคะ
เนื้อปลาดุกฟูขึ้นมาแบบนี้ใช้ได้แล้ว
ได้ที่แล้วจ้า
พอเลย
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตั้งหม้อค่ะ วันนี้จะใช้หม้อเบอร์ใหญ่หน่อยนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปจ้า ใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปค่ะ แล้วก็จะปล่อยให้กะทิแตกมันแบบนี้เลยนะคะ พอกะทิเดือดแตกมันแล้วก็ใส่เครื่องแกงของเราที่โขลกไว้ลงไปผัดให้หอมค่ะ เมื่อคนมาสักพักหนึ่งนะคะ พริกแกงของเราก็เริ่มได้ที่แล้วค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ วันนี้ใช้น้ำเปล่าสองขวดใหญ่ค่ะ เพราะว่าเราจะใส่เอ็นข้อไก่ลงไปเคี่ยวด้วยนะคะ ให้เขาเปื่อยนะ จะใช้เวลาสักนิดนึง นี่ค่ะทุกคน ใส่เอ็นข้อไก่แทนตีนไก่นะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน นี่กรุบๆกรอบๆเลย แล้วก็ยังมีเครื่องในไก่นะคะ มีตับ มีหัวใจ แล้วก็มีกึ๋นค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย โหทุกคน เตาใหม่นี่สุดยอดจริงๆค่ะ น้ำเดือดพล่านแบบนี้เลยนะ นี่ จากนั้นนะคะ ปุ้ยจะกรองเอาน้ำปลาร้าที่เราใช้ต้มปลาดุกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ สูตรนี้นะคะ จะใส่ทั้งกะทิแล้วก็ปลาร้าด้วยนะคะ กลมกล่อมนัวมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้ใช้หม้อใหญ่นะคะ เดี๋ยวมาเตรียมปรุงกันเลยค่ะ ใช้ผงนัวนะคะ สองช้อนค่ะทุกคน รสดี สองช้อนจ้า ตามด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ เพราะว่ามีความเค็มจากปลาร้าอยู่แล้วนะคะ น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ หรือใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าปุ้ยว่าเวลาใส่แล้วมันจะกลมกล่อมขึ้นมาอีกนิดนึง คราวนี้เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะทุกคน พอเริ่มได้ที่นะคะ สุดท้ายเราจะใส่ต้นหอมซอยและใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขนมจีนน้ำยาปลาดุกใส่เอ็นข้อไก่ใส่เครื่องในไก่จ้า นี่ค่ะทุกคน เตรียมตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ ทำเอง ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ แน่นๆไปเลย ปุ้ยจะชอบใส่น้ำเยอะๆหน่อยนะคะ ชอบซดน้ำ ตามด้วยแตงกวาซอยค่ะ ถั่วฝักยาวซอย โรยพริกป่นลงไปนิดหน่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ขนมจีนน้ำยาผสม เอ็นข้อไก่ เครื่องในไก่วันนี้นะคะ มาอร่อยด้วยกันนะคะทุกคน ไปจ้า